ทำขนมบ้าบิ่นแป้งนุ่ม แป้งเป็นเนื้อเจลเลยค่ะ มะพร้าวอ่อนแน่นๆ ไปดูวิธีทำกันเลย ใช้แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อย กรัม เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้านารีจะแบ่งหัวกะทิใส่สักสามครั้ง เป็นหัวกะทิคั้นสดนะคะ ที่นำไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ พอละลายออกมาสีไม่ค่อยจะขาวนวลสักเท่าไหร่ ขยำนวดแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อน พอแป้งจับตัวเป็นก้อน ให้หยดน้ำกะทิที่เหลือลงไปให้หมด จะนวดให้แป้งคลายตัวออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ นวดไปเหมือนกับเล่นแป้งเลย ขนมจะได้มีความนุ่ม จากนั้นใช้ทัพพีตีแป้งขึ้นมา แป้งจะเหลวได้ประมาณนี้ค่ะ นำเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ลงไปคลุกให้เข้ากับแป้ง เนื้อมะพร้าวอ่อนแน่นๆ แทบจะไม่เห็นแป้งเลยค่ะ คลุกให้รสชาติจากแป้งจะได้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อมะพร้าวอ่อน ขั้นตอนต่อไปจะได้นำแป้งไปจี่ในกระทะค่ะ ใช้กระทะสี่หลุม ไม่ต้องทาน้ำมันก็ไม่ติดกระทะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นกระทะเทฟลอนให้ทาน้ำมันบางๆ ใช้วิธีการจี่ในกระทะแบบนี้จะเรียกว่าขนมแป้งจี่ แต่ถ้าเกิดว่านำไปอบก็จะเป็นขนมบ้าบิ่นค่ะ จี่ด้วยไฟอ่อนนะคะ พอขอบกระทะเริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ให้แซะขอบกระทะเพื่อจะพลิกกลับด้าน ไม่ต้องรอให้เนื้อขนมด้านบนแห้งสนิทค่ะ แค่พอพลิกคว่ำลงเนื้อแป้งจะไม่เหลวจนไหลออกมา ก็พลิกกลับได้เลย ตอนที่หยอดแป้งเราจะไม่หยอดให้เต็มกระทะนะคะ พอขนมสุกเนี่ยขนมเขาจะฟูขึ้น จะฟูขึ้นมาถึงขอบกระทะพอดีเลย พอขนมสุกทั้งสองด้านแล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ ขนมยังร้อนอยู่ก็นำมาพักใส่จานก่อน ผิวด้านนอกเขาจะตึงๆกรอบๆนิดๆค่ะ ตอนนี้ก็ยังอุ่นๆอยู่ เดี๋ยวจะตัดให้ดูเนื้อขนมด้านในค่ะ เนื้อมะพร้าวแน่นๆเลย เนื้อขนมด้านในจะมีความนุ่มลักษณะคล้ายๆกับเนื้อเจลเลยค่ะ กินตอนที่ขนมยังอุ่นๆอยู่เนี่ยอร่อยมากๆ หอมด้วย หอมทั้งน้ำตาลมะพร้าว ทั้งเนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็น้ำกะทิ ลองนำไปทำดูค่ะ ส่วนผสมน้อย วิธีการทำก็ง่าย อร่อยแบบขนมไทย ลองนำไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ